รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ Young MEA deemission ปฏิบัติการคนรุ่นใหม่ขอทำดีกับการไฟฟ้านครหลวงมาแล้วล่ะครับ สวัสดีครับน้องป่านครับ
สวัสดีค่ะพี่บอลค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่บ้านหลังใหญ่หลังเดิมของเราค่ะนั่นก็คือการไฟฟ้านครหลวงเพลินจิตนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ และภารกิจของเราในวันนี้นะฮะเราก็จะสานต่อนะครับพี่ๆจิตอาสาจากงานสังสรรค์เมื่อคราวที่แล้วนั่นเองฮะเราจะมาทำความดีกันต่อครับน้องป่านครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่บอลวันนี้นะคะ
ครับ
เราสองคนเนี่ยจะเป็นตัวแทนในการมอบสิ่งดีๆนะคะนำสิ่งดีๆที่พวกพี่ๆเขาทำเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปมอบให้กับน้องๆที่มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับคราวที่แล้วนะฮะเราทำกันทั้งบัตรคำใช่ไหมครับศัพท์ภาษาไทยภาษาอังกฤษหุ่นนิ้วมือหุ่น
อืม หุ่นมือ
มือด้วยนะฮะแล้วก็มีฉากด้วยที่ทำจากวัสดุเหลือใช้ครับน้องป่านโอ้โหมากมายเลยฮะ
ใช่แล้ว เยอะมากๆจริงๆค่ะและวันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนนะนำไปมอบเลยแต่ว่าจะบอกว่าเราก็ยังมีภารกิจเพิ่มเติมด้วยเพื่อเพิ่มเติมรอยยิ้มน้องๆนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่แล้วฮะวันนี้นะไม่ใช่มีแค่เราสองคนนะครับแต่ว่ายังมีน้องๆอย่าง MEA มาด้วยฮะ
แน่นอนค่ะพี่บอลค่ะแต่น้องๆเขาอยู่ไหนนะคะ
ครับผม อยู่ข้างในแล้วครับน้องป่านเอาเป็นว่าเราไปตามหาน้องกันดีกว่าครับไปเลยฮะ
อ้าว ดีเลยค่ะงั้นรีบเข้าไปค่ะ
และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่พี่ๆจิตอาสาการไฟฟ้าได้รวมตัวกันทำหุ่นมือ และสื่อการเรียนการสอนต่างๆ เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาสนั้น วันนี้พี่บอลพี่ป่านและน้องๆยัง MEA ก็จะมาสานต่อเจตนารมณ์และเป็นตัวแทนของพี่ๆกฟน.ที่จะนำของเหล่านี้ไปมอบให้ถึงมือน้องๆด้วยล่ะครับ และน้องๆยัง MEA ที่มาร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้คือ น้องพลอย น้องสบายและคุณแม่แอน น้องมินซี่ น้องป๊อป
วันนี้มาทั้งน้องๆอย่าง MEA แล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับมาเป็นจิตอาสานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะนี่มากันนานหรือยังเอ่ย
มานานแล้วค่ะ
อ๋อจริงๆนี่เราสองคนก็มานานแล้วแต่ว่ารออยู่ข้างหน้าแล้ว
ข้างหน้า
นี่มาทำอะไรกันอยู่อะคะ
ค่ะ ก็ทราบมาว่าพี่บอลกับพี่ป่านจะนำสิ่งของจากพี่ๆจิตอาสาไปส่งมอบให้กับน้องๆที่มูลนิธิค่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะทำของเพิ่มเติมเพื่อจะใช้ในการประกอบฉากเล่านิทานนะคะ
โอ้โห
โอ้แสดงว่า
ตอนแรกนึก
จะเล่านิทานด้วยพี่แล้วก็ทำเพิ่มด้วย
ครับผม โอ้โหตอนแรกนึกว่าจะไปส่งมอบเฉยๆนี่คือมาทำเพิ่มด้วยใช่ไหมครับ
แต่ละคนมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างคะ
ก็เย็บขาตุ๊กตาค่ะ
เย็บขาตุ๊กตา
หนูเย็บตาค่ะ
เย็บตาคุณแม่ล่ะครับคุณแม่ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเอาผ้าที่น้องตัดเป็นรูปมาประกอบเป็นตัวเสื้อให้ตุ๊กตาใส่ค่ะ
อ๋อประกอบเสื้อน้องล่ะครับ
ประกอบเสื้อ
นี่เลยค่ะหน้าที่ของบาสก็คือตัดเสื้อให้พระเอกของเราค่ะ
โอ้โห แล้วล่ะครับทำอะไรอยู่ครับ ใส่เสื้อผ้าให้ตุ๊กตาอยู
คนนี้สนุกสุดเลยนั่งใส่เสื้อผ้าให้ตุ๊กตาอ๋อเป็นว่าเอาเป็นว่านะคะ
่ เล่นไปด้วยนะฮะ พระเอกนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเนี่ยมาดูกันว่า
ครับผม
character ที่น้องๆสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อเป็นพระเอกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแล้วบทบาทจะเป็นยังไงต้องติดตามกันช่วงหน้าเนาะ
ครับ แต่ว่าพี่มันเป็นพระเอกได้นะน้องปานดูสิเนี่ยเล่นจริงไม่ใช้ stand-in นะคะน้องปาน
เดี๋ยวพี่ช่วยทำอะไรนะตรงไหน
เรา มองเห็นอะไร เห็นห้องสมุดที่ไม่ต้องใช้หนังสือ เห็นสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในทุกห้าง รถไฟฟ้าในทุกพื้นที่ทั่วกรุงเทพ ตึกที่สูงที่สุดของโลกใจกลางสุขุมวิท เศรษฐกิจท่องเที่ยวขยายตัวมากกว่า 3 เท่า นิคมอุตสาหกรรมนาโนที่สมุทรปราการ ศูนย์กลางการเดินทางของอาเซียนที่นนทบุรี ศูนย์ประชุมแห่งชาติทั้ง 4 มุมเมือง อนาคตที่เราเห็นทำให้เราต้องลงไปทำงานในอุโมงค์ส่งไฟฟ้าใต้ดินที่ลึกกว่าตึก 10 ชั้น พร้อมกระจายตัวออกไปในทุกพื้นที่และเฝ้าสังเกตการตลอดเวลาเพราะเราเชื่อว่าเมืองคืออนาคตที่ไม่เคยหยุดเติบโตและการเติบโตที่ดีต้องการรากฐานที่แข็งแรงเสมอ การไฟฟ้านครหลวง
ช้อปปิ้ง ดูหนัง หรือเฟซบุ๊กอยู่ที่ไหนก็สนุก เพราะว่ามีเราอยู่ จะร้านเล็ก ออฟฟิศใหญ่โตได้ดังใจ เพราะว่ามีเราอยู่ ธนาคารตลาดหุ้น สนามบินมั่นใจได้จริงๆเพราะว่ามีเราอยู่จะโรงเรียน โรงงาน โรงพยาบาลยิ้มกันรอบด้าน เพราะว่ามีเราอยู่ สุขสบายสุขกายสุขใจสุขได้ตามใจ เพราะว่ามีเราอยู่ กรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีสุขกันล้นปรีเพราะมีกฟน.
การไฟฟ้านครหลวง ระบบไฟฟ้ามั่นคง บริการมั่นใจ ห่วงใยสังคม
ทุกวินาทีที่คุณต้องการไฟฟ้า เราพร้อมเสมอ การไฟฟ้านครหลวง ทุ่มเททุกวินาทีเพื่อชีวิตที่ดีของทุกคน
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะทำตัวพระเอกกันค่ะว่าแต่พี่บอลทำอะไรอยู่คะ
อะไรนะน้องปาน
ทำอะไรอยู่คะพี่
พี่กำลังเก๊กท่าอยู่ครับจะเก๊กหล่อเป็นเหมือนพระเอกไงครับน้องปานเผื่อน้องๆเนี่ยจะหันเหความสนใจหันเหแรงบันดาลใจมาทางพี่บ้างครับ
เดี๋ยวดูหน้าน้องๆแต่ละคนค่ะเป็นยังไงคะไหวไหม
หล่อไหมครับ
ไม่ไหวไม่ไหวแต่ว่าพี่บอลนั่งลงดีกว่าค่ะพี่บอลเลิกเก๊ก108ท่าของพี่บอลดีกว่าแล้วมาช่วยน้องๆเย็บตุ๊กตากัน
หล่อ ฮะ ดีเลยเริ่มเมื่อยด้วยครับน้องปาน โอเคแต่ว่าพี่บอลยังสงสัยอยู่ครับว่าวันนี้เนี่ยพระเอกในนิทานของเราเนี่ยเป็นใครครับน้องๆ
ดีค่ะพี่บอลงั้นนั่งเลย โอ้เป็นใคร
ยังบอกไม่ได้ค่ะพี่บอลต้องช่วยเย็บก่อนถึงจะบอกว่าเป็นใคร
โอ้
โอ้โห
เพราะถ้าเกิดว่าเราบอกไปว่าไม่ใช่พี่บอลเนี่ยพี่บอลก็จะไม่ช่วยพวกเราเย็บ
คือ โอเคครับ
พี่บอลก็ต้องบอกแบบช่วยพวกเราเย็บเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวน้องเขาจะเฉลยอีกทีนึง
ได้เลยครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยเย็บก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ว่าแต่เราสนเข็มยังไงฮะเนี่ยได้ยังไงฮะ
อุ๊ยตายละ
ถึงแม้ว่างานนี้พี่ๆจิตอาสาการไฟฟ้านครหลวงก็จะทำตุ๊กตาหุ่นมือไว้พอสมควรแล้วแต่น้องๆยัง MEA ก็ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์ตุ๊กตาหุ่นมือตัวใหม่ขึ้นมาเพิ่มอีกเพื่อรับบทสำคัญในการแสดงประกอบการเล่านิทานดีๆให้กับน้องๆที่มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กอีกด้วยดูจากสีหน้าและความตั้งใจของน้องๆแล้วน้องๆที่ชมอยู่ทางบ้านก็คงจะลุ้นไปด้วยใช่ไหมล่ะครับว่าพระเอกของเรื่องและตัวละครอื่นๆที่จะมาร่วมแสดงนั้นจะหน้าตาเป็นยังไงต้องอดใจรอกันหน่อยนะครับที่แน่ๆงานนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องฝีมือการตัดเย็บตุ๊กตากันเลยเพราะมีคุณแม่ของน้องยัง MEA ที่มีอาชีพเป็นช่างเย็บผ้ามือวางอันดับหนึ่งคอยเป็นกุญซือการเย็บอย่างใกล้ชิดเลยล่ะครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้ผลงานหุ่นมือของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครั
เย้
บนี
น่ารักมากๆเลย
่ ตอนนี้จะบอกพี่บอลได้หรือยังครับว่าพระเอกในเรื่องเนี่ยชื่ออะไรเป็นใครครับ
ชื่อ Young MEA เทพผู้พิทักษ์ค่ะ
โอ้โหชื่อเท่มากๆยัง MEA เทพผู้พิทั
โอ้โห ชื่อเท่มากๆเลย ใช่เลยค่ะ
กษ์เพราะฉะนั้นพี่บอลมีอีกหนึ่งอย่างมาให้เทพผู้พิทักษ์ครับนี่
อุ๊ย อะไรอะคะ
เทพผู้พิทักษ์เป็นฮีโร่ก็จะต้องมีนี่ครับ
ผ้าคลุ
ผ้าคลุม
ม กลายเป็นฮีโร่ตัวจริงไปแล้ว
ถูกต้องเอาเลยครับพี่บอลผูกเลยนะจืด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 
โอ้กลายเป็นฮีโร่ไปแล้วค่ะ
แล้วมีลมเป่าหน่อยเป็นป่าดูดิ
นี่เอาว่าแต่อย่างนี้คือพิทักษ์อะไรอะคะ
ครับ
ถ้าพี่บอลอยากรู้นะคะ พี่บอลก็ต้องมาช่วยเราเล่านิทานแล้วก็แต่งนิทานกันค่ะถึงจะบอก
โอ้โห
แสดงว่าตอนนี้น้องๆยังไม่ได้แต่งนิทานกันใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะแต่งนิทานกันค่ะ
แล้วนิทานของเราจะเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับการประหยัดไฟฟ้าค่ะ
โอ
โอ้น่าสนใจมากๆแล้วเราก็มีสัตว์ป่าด้วยเนี่ยพี่บอล
้น่าสนใจมากนะครับ ใช่ฮะและที่มานั่งกันอยู่บนสนามหญ้าแบบนี้ก็คือเราจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการแต่งนิทานใช่ไหมครับอ๋อดีมากๆเลยฮะ
เพราะว่านี่สัตว์ป่าเต็มเลยนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม
ผม
เขียนกันก่อนดีกว่าว่าเนื้อเรื่องของเราจะเป็นอะไรมาแต่งนิทานกันเลยค่ะมา
อ่ะ มาเริ่มร่างกันดีกว่าครับ
เรื่องราวของบทนิทานถูกถ่ายทอดผ่านจินตนาการและความคิดของน้องๆ Young MEA ที่ช่วยกันคิดเรื่องราวและประโยคสนทนาของตัวละครกันอย่างสนุกสนาน มีพี่ป่านและพี่บอลคอยช่วยร้อยเรียงเรื่องราวให้เป็นในรูปแบบของนิทานที่จะใช้เล่าประกอบหุ่นมือ
เดี๋ยวเรามาโน้ตกันดีกว่านะครับ
ใช่เพราะว่าเราจะพูดถึงเรื่องการประหยัดใช่ไหม
ประหยัดไฟใช่ไหมครับประหยัดพลังงาน
อ๋อ แล้วงั้นอย่างนี้เราคิดว่าอะไรบ้างคะ
เออยกตัวอย่างเช่นอ่ะสมมุติว่าเป็นแอร์
อ่า
แอร์ล่ะครับแอร์ประหยัดยังไงครับ เรามีวิธีการประหยัดยังไงบ้างครับ
เปิดเวลาที่ร้อนแล้วก็ไม่ต่ำกว่า 25 องศาค่ะ
อากาศถ่ายเท
เนี่ยยิ่งเข้ามาช่วงหน้าหนาวนะคะไม่ต้องเปิดแอร์เลยเย็นสบายอยู่แล้ว
ครับผม อ่ามีแอร์แล้ว
แล้วเวลาที่เปิดเปิดเท่าไหร่นะ
25 องศานะครับแล้วตู้เย็นล่ะครับตู้เย็นล่ะครับเราประหยัดยังไงฮะ
เป็นการประหยัดไฟนะคะ
ก็อย่าเปิดตู้เย็นทิ้งไว้นะคะ แล้วก็อย่าเปิดบ่อยๆด้วยค่ะ เพราะว่าทางความร้อนจะถ่ายเททำให้ตู้เย็นต้องใช้ไฟเยอะค่ะ
อ๋อ
จริงๆนะรู้เปล่าว่าคนเปิดบ่อยๆเขาบอกว่าจะอ้วนด้วย
ทำไมอะครับ
เพราะว่าเปิดทีก็กินทีเปิดทีก็กินทีใช่
กินทีใช่ไหม ถ้าร้อนนะครับไม่ต้องเปิดแอร์แล้วเราไปอยู่ในตู้เย็นแทนดีกว่า
ไม่ได้ค่ะพี่บอลอุณหภูมิในร่างกายเรามันร้อนมากเลยค่ะพี่
ประหยัดด้วย อ๋อเหรอครับ
ใช่
มีอะไรอีกครับมีตู้เย็นมีแอร์
มีใครใช้คอมพิวเตอร์ไหม
คอมพิวเตอร์ไงเอาคอมพิวเตอร์ครับคอมพิวเตอร์ประหยัดยัง
อ่า คอม
คอมพิวเตอร์ค่ะ
ไงครับ
ก็คือไม่เล่นเกมบ่อยเกินไปนะคะ แล้วก็กด shutdown เมื่อไม่ใช้ค่ะ
อ๋อ
โอ้ถูกต้องเพราะบางคนเนี่ยกด sleep ไว้ไม่ยอมปิดนะแล้วมันก็จะมีไฟฟ้าที่เดินอยู่ตลอดเวลา
ใช่ไหมฮะ ครับผม
shutdown เมื่อไม่ใช้
ก็ นะครับ
มีอะไรอีก
มีอีกหนึ่งอย่างเอาง่ายๆเลยทีวีทีวีครับเราประหยัดยังไงฮะ
ถ้าไม่ดูทีวีก็ต้องปิดเครื่องแล้วก็เอา ปลั๊กออกด้วยค่ะ
อ๋อ
อ๋อดึงปลั๊กออกทุกครั้งหลังการใช้งานตอนนี้ได้4อย่างแล้วค่ะแอร์เปิดเฉพาะเวลาที่ร้อนเปิด
ครับผม สี่อย่างนะครับ ครับผม
25 องศาเป็นการประหยัดนะคะ
อ่า
ตู้เย็นอย่าเปิดบ่อยๆแล้วก็อย่าเปิดทิ้งไว้คอมพิวเตอร์ก็ต้อง
ครับ
shutdown เมื่อไม่ใช้แล้วก็เล่นแต่พอประมาณเนอะทีวีก็ดูแล้วดึงปลั๊กด้วย
อ่า ครับผม
อันนี้นะคะก็เป็น4อย่างที่ควรจะทำเพื่อแบบว่ารณรงค์กันแต่ว่า
ถูกต้อง เรามาร้อยเป็นเรื่องราวไหมฮะว่า
โอ้ เราจะให้พวกนี้เป็นแบบเด็กเกเรก่อนไหมพี่จริงๆจากเป็นมนุษย์ก่อนไหมแล้วก็โดนลงโทษให้กลายเป็นแบบว่าสัตว์ต่างๆดีปะ
เด็ก อ่าและสุดท้ายครับพระเอกพี่บอลเองเลยเล่นเป็นพระเอกไง
ครับ อุ๊ย
ก็ในที่สุดก็ได้เป็นพระเอกไง
พี่บอลเป็นพระเอกในชีวิตจริงไม่ได้ก็เลยต้องไปลงกับตุ๊กตา
ถูกต้องก็ได้หุ่นมือก็ยังดีครับ
แล้วให้พระเอกทำอะไรดีคะ
พระเอกก็จะมาพิทักษ์นะฮะเนี่ยมาบอกเขาใช่มาสอนเขา
มาสอนเขา ได้เลย
เท่าที่ฟังดูจากการระดมความคิดของน้องๆแล้ว นิทานหุ่นมือของน้องๆ Young MEA เรื่องนี้คงจะสนุกไม่เบาเลยแหละครับ
แล้วตอนนี้นะครับเรื่องราวของนิทานเรื่อง Young MEA เทพผู้พิทักษ์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครั
ใช่แล้วล่ะค่ะจะบอกว่านิทานสนุกมากๆน้องๆแต่งกันเก่งมากๆเลยค่ะแต่ว่ายังเหลือขั้นตอนการซ้อมอยู่นะคะพี่บอลแต่เราจะไปซ้อมกันที่มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กเลยค่ะต้องอดใจรอไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปซ้อมแล้วเจอกันที่นู่นค่ะอย่าหายไปไหนนะ
บ ใช่แล้ว ครับผม เย้
เรา มองเห็นอะไร เห็นห้องสมุดที่ไม่ต้องใช้หนังสือ เห็นสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในทุกห้าง รถไฟฟ้าในทุกพื้นที่ทั่วกรุงเทพ ตึกที่สูงที่สุดของโลกใจกลางสุขุมวิท เศรษฐกิจท่องเที่ยวขยายตัวมากกว่า 3 เท่า นิคมอุตสาหกรรมนาโนที่สมุทรปราการ ศูนย์กลางการเดินทางของอาเซียนที่นนทบุรี ศูนย์ประชุมแห่งชาติทั้ง 4 มุมเมือง อนาคตที่เราเห็นทำให้เราต้องลงไปทำงานในอุโมงค์ส่งไฟฟ้าใต้ดินที่ลึกกว่าตึก 10 ชั้น พร้อมกระจายตัวออกไปในทุกพื้นที่และเฝ้าสังเกตการตลอดเวลาเพราะเราเชื่อว่าเมืองคืออนาคตที่ไม่เคยหยุดเติบโตและการเติบโตที่ดีต้องการรากฐานที่แข็งแรงเสมอ การไฟฟ้านครหลวง
เราไม่ยอม ไม่ยอม ให้ใครทำโรคเดือดร้อน มากันเถอะพวกเรา อย่าได้นิ่งนอนใจ ไฟฟ้ามีไว้ให้พวกเราร่วมกันดูแล พลังงานเรื่องใหญ่ หน้าที่ของเราทุกคน เรามาช่วยกันเรามาร่วมกันปกป้องพลังงาน
พลังงานไฟฟ้าเป็นเรื่องใหญ่กฟน.ปลุกสำนึกรักพลังงานและสิ่งแวดล้อมให้เติบโตไปพร้อมกับเยาวชน
เฝ้าหน้าจอคอมขนาดนี้ยังไม่ห่วงอีกเหรอ
ฮึ ยัง
แล้วครับแม่ มีลูกชอบเที่ยวขนาดนี้ ยังไม่ห่วงอีกเหรอ
ยังจะห่วงทำไมล่ะคะ
เพราะลูกแม่เป็นสมาชิก Young MEA ที่เขาชวนวัยมันแสดงพลังผ่านกิจกรรมเที่ยวเล่นและเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ผ่านเว็บไซต์ youngmea.com ที่สำคัญทุกกิจกรรมฟรี สมัครวันนี้ที่ youngmea.com โดยการไฟฟ้านครหลวง
และเมื่อมาถึงมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กแล้ว น้องๆยัง MEA พี่บอลพี่ป่านก็ไม่พลาดที่จะซักซ้อมทำความเข้าใจ และแบ่งหน้าที่ในการเล่านิทานประกอบการเล่นหุ่นมือกันอย่างขมักเขม้นเรียกได้ว่างานนี้ทุกคนตั้งอกตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองกันอย่างเต็มที่ คนเล่าก็ตั้งใจเล่าทำเสียงใหญ่เสียงเล็กตามอารมณ์ของเรื่องราว ส่วนคนเล่นหุ่นมือก็ต้องขยับเคลื่อนไหวตัวละครที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ ให้เข้ากับบทนิทานสนุกๆที่น้องได้เตรียมมา ชักอยากจะเห็นการแสดงจริงๆแล้วสิครับตอนนี้
และตอนนี้เราก็ซ้อมกันเรียบร้อยแล้ว พี่อะมีทริคจะมาบอกคือว่าเพราะว่าพี่อะเป็นคนเล่าใช่ไหมพี่ป่านก็เลยได้เห็นทั้งหมดว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
จะบอกว่าเวลาที่แต่ละตัวเนี่ยขึ้นมาเล่นใช่ไหมคะ ถ้าเกิดสมมติว่าตัวไหนกำลังพูดอยู่อะเราก็ give scene ให้เขาอะสมมติเราเท่ากันก่อน เราถือเท่ากันอะช้างถือขึ้นมา เท่ากันใช่ไหมพี่บอกว่าช้างพูด ช้างก็เด้งขึ้นมาเลย ตัวอื่นก็ลดลงนิดนึงให้เพื่อนเขาเป็นคนพูดอ่ะไหนช้างลองพูดสิช้างก็พูดพูดพูดหันไปพูดกับเพื่อนบ้าง เพื่อนก็ต้องหันไปมอง ใครที่ยังไม่ได้พูดอยู่หันไปมอง สมมติพี่บอกว่าหมาจิ้งจอกพูด ช้างก็ลดลงมาหมาจิ้งจอกขึ้น ทุกตัวหันไปหาหมาจิ้งจอก หมูพูดหมูพูด ทุกตัวหันมาหาหมู แล้วเราก็นิ่งๆนิดนึงแต่หมูก็ต้องขยับเยอะหน่อย อันนี้นะ เพราะมันจะได้รู้ว่าใครพูดเนาะแต่ว่านอกนั้นก็ขยับแบบน่ารักแล้วเอาเป็นว่าเมื่อกี้ซ้อมไปแล้วรอบหนึ่งพวกเราพร้อมไหม
ครับ อ๋อ
พร้อมค่ะ
เย
เขาเอาตุ๊กตาเขาตอบด้วยนะว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วแบบนี้นะคะ
้
งั้นเดี๋ยวเราไปโชว์จริงกันเลยค่ะไปเลยเย้
ไปกันเลยครับ เย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กแล้วล่ะค่ะ
้ ครับผม
และจะบอกว่าเราไม่ได้มาตัวเปล่าๆนะคะพี่บอลเพราะว่านี่เลยค่ะ
ครับ
เราเป็นตัวแทนนะคะ มามอบสื่อการเรียนการสอนจากพี่ๆกฟน.หรือการไฟฟ้านครหลวงนั่นเองแต่ว่า
ครับ ใช่แล้วครับพี่ๆเป็นจิตอาสาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มามอบอย่างเดียวนะ เพราะว่าน้องๆกลุ่มยังเอเมของเราค่ะ เขาเย็บตุ๊กตามาเพื่อสร้างรอยยิ้มด้ว
โอ้โห
ย นั่นก็คือการเล่านิทานในวันนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นนิทานเรื่อง
ใช่ครับ เรื่อง Young MEA เทพผู้พิทักษ์นี
แต่ว่าเทพผู้พิ่ทักษ์เนี่ยจะพิทักษ์อะไรน้องๆอยากรู้ไหมคะ แสดงว่าอยากดูนิทานแล้วอยากดูไหม อยากดูแบบนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปเตรียมตัวแล้วก็ไปดูนิทานกันเลยค่ะ
ไปเลยครั
วิ่งไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปข้างหลังเร็ว
บ
กาลครั้งหนึ่งจะว่านานก็นาน จะว่าไม่นานก็ไม่นานสักเท่าไหร่ มีเรื่องราวที่ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในป่าใหญ่ ดินแดนแห่งนี้อาจจะไม่ใช่ดินแดนในฝันของเด็กสี่คน ที่เพิ่งปรากฏตัวกลายร่างจากมนุษย์เด็ก เป็นสัตว์ที่ต่างชนิดกันออกไป
อ้ายพวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
บ้านล่ะบ้านฉันอยู่ไหน
พ่อแม่เราไปไหนอ่ะ
กลัวจังเลยแล้วทำไมเธอหน้าตาแปลกๆมีขนแล้วก็มีขาด้วยอ่ะ
หมูตอบบ้าง
เธอก็ไม่ต่างจากฉันเลยนะเธอก็มีขนเหมือนกันแล้วก็มีขาเหมือนกันด้วย
หมีก็ตั้งคำถามบ้าง
ส่วนฉันเป็นหมีพวกเรากลายร่างกันหมดเลยเหรอเนี่ย
หมาจิ้งจอกได้ยินดังนั้นก็งองแง
โอ้ แล้วทีนี้จะทำยังไงอ่ะฉันอยากกลับบ้านนะคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ด้วย
เด็กสี่คนร้องไห้กระจองงองแงโวยวายว่าตัวเองกลายเป็นสัตว์อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้จะกลับบ้านยังไง ทันใดนั้นก็มีสิ่งหนึ่งปรากฏกายขึ้น เด็กสี่คนพุ่งตัวมากอดกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ฮ่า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 
อะไรอ่ะอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาพวกเราตกใจหมดเลย
ค่ะโอ้ ใช่ตกใจหมดเลยเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
เราคือ Young MEA เทพผู้พิทักษ์เรารับช่วงต่อดูแลพวกเธอต่อจากแม่มดแห่งการประหยัดไฟฟ้าประจำเมืองที่พวกเธออยู่
แม่มดแห่งการประหยัดไฟ
ใช่แล้วแม่มดจะคอยทำหน้าที่สอดส่องดูแลว่าเด็กๆบ้านไหนใช้ไฟอย่างไม่ประหยัดและไม่รู้คุณค่าบ้างหากพบว่าเด็กบ้านไหนไม่ยอมประหยัดไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าอย่างสิ้นเปลืองแม่มดก็จะสาปให้เป็นสัตว์ต่างๆแล้วส่งให้มาใช้ชีวิตแบบนี้แบบไม่มีไฟฟ้าในดินแดนแห่งนี้ แล้วเธอรู้ไหมว่าใช้ไฟฟ้าไม่ประหยัดตอนไหนถึงได้ถูกแม่มดสาป
เออเราแค่เปิดทีวีดูการ์ตูนทั้งวันทั้งคืนก็แค่นั้นเองอะ
อ๋อ เราก็แค่เปิดตู้เย็นกินขนมทั้งวัน
ส่วนน้องหมีฮะก็แค่เล่นเกมคอมพิวเตอร์ทั้งวันเลยนั่งหน้าคอมไม่ไปไหนเลย
ฉันนะ ก็แค่เปิดแอร์ทิ้งไว้ทุกห้อง ทิ้งไว้ทั้งบ้าน เวลาเดินไปทางไหนจะได้ยินตลอด หูอากาศมันร้อนนี่นา
เห็นไหมล่ะพวกเธอต่างก็มีพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าได้อย่างสิ้นเปลือง แล้วจำกันได้ไหมว่าก่อนที่มาอยู่ที่นี่แปลงร่างเป็นสัตว์แบบนี้พวกเจ้าน่ะทำอะไรเป็นอย่างสุดท้าย
ฉันก็แค่นั่งดูทีวีแล้วตัวเองก็ผุบเข้าไปในจอทีวีแล้วก็มาโผล่ที่นี่แหละเธอ
แล้วเจ้าหมูก็ตอบว่า ฉันก็เปิดตู้เย็นกินขนมเหมือนทุกทีนะ พอเปิดปุ๊บตัวก็ผุบเข้าตู้เย็นปั๊บ แล้วก็มาโผล่ที่นี่เหมือนกันน่ะ
ส่วนฉันน่ะเล่นเกมคอมพิวเตอร์อยู่ดีๆอะเธอปีศาจในจอคอมพิวเตอร์ก็ดึงแล้วก็มาโผล่ที่นี่เลย
ฉันก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำไปทั้งบ้าน แม่กำลังเคลิ้มหลับสบาย พอหลับตาปุ๊บลืมตาอีกที ก็มาอยู่ที่เนี่ย งงชะมัดเลย
สิ่งที่พวกเธอทำทั้งหมดแม่มดแห่งการประหยัดไฟฟ้าเขาแอบจ้องมองอยู่ทุกวัน เมื่อเห็นว่าพวกเธอยังคงใช้ไฟฟ้ากันอย่างสิ้นเปลืองแล้วก็ทำซ้ำๆกันบ่อยๆแบบนี้แบบไม่รู้จักใช้ให้น้อยลงหรือใช้เท่าที่จำเป็นแม่มดก็เลยส่งพวกเธอมาที่นี่ให้ได้รู้ว่าถ้าไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นหากพ้นคำสาปของแม่มดแห่งการประหยัดไฟฟ้าวันนี้แล้วรู้หรือยังล่ะว่าจะต้องใช้ไฟฟ้ากันอย่างไรให้ประหยัด
เมื่อเจ้าช้างได้ยินคำถามก็ตอบว่าสำหรับช้างอย่างเราคงต้องดูทีวีให้เป็นเวลาดูให้น้อยลงมากๆพอไม่ดูก็ปิดทีวีซะเรียบร้อยเซ่
หมูจึงพูดขึ้นบ้างว่า เราก็คงต้องระงับความอยากกินให้น้อยลง จะได้ไม่ต้องเปิดตู้เย็นบ่อยๆไงล่ะ
ส่วนฉันจะอ่านหนังสือให้มากขึ้น เล่นเกมเพื่อพักผ่อนสมองเท่านั้นไม่เล่นเกมทั้งวันหรอกเธอ
ฉันก็จะเปิดแอร์เฉพาะห้องที่เราอยู่ แล้วต้องเปิดที่ 25 องศาเท่านั้นนะ
ดีมากๆเลย นี่แหละคือวิธีการเริ่มต้นการรู้คุณค่าของไฟฟ้า พวกเธอจะได้ใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด ใช้เท่าที่จำเป็น และจะได้ไม่ถูกแม่มดแห่งการประหยัดไฟฟ้าทำโทษ และกลายร่างมาเป็นสัตว์กลางป่าใหญ่อย่างนี้อีกนะ
เราจะรู้คุณค่าของไฟฟ้า เราจะประหยัดไฟ
เราจะ
รู้คุณค่าของไฟฟ้า เราจะประหยัดไฟ เย้
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ได้สร้างความสุขความสนุกสนานให้กับน้องๆ ที่มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กไม่น้อยเลย เป็นการเติมเต็มความอบอุ่นและความสุขให้เกิดขึ้น ผ่านรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้ดีจริง ๆ เลยล่ะครับ
เป็นอันว่าภารกิจการเล่านิทานของเราก็สำเร็จแล้วค่ะ
เย้
น้องๆสนุกไหมคะ ชอบไหม โอ้ ชอบกันใหญ่เลย
สนุกแบบนี้ชอบแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะขอมอบหุ่นมือ ขอมอบฉากนะครับ แล้วก็สื่อการเรียนการสอนทั้งหมดที่พี่ๆการไฟฟ้านครหลวงร่วมกันทำนะครับ เอามาให้น้องๆเลยครับ ดีไหมครับ
สำหรับน้องๆทางบ้านนะคะ ถ้าสนใจอยากมาทำความดีอย่างนี้ มาเป็นจิตอาสาก็ดีเลยนะคะ พี่บอลจะได้เป็นการส่งต่อความดีแบบนี้กระจายไปทั่วเมืองไทยเลยละค่ะ
โอ้โห วันนี้ต้องขอขอบคุณจิตอาสาการไฟฟ้านครหลวงทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆยังเอเนด้วย
เก่งมากๆเลยวันนี้
และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ การไฟฟ้านครหลวงครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากร่วมกิจกรรมดีๆกับพวกเราแบบนี้นะคะ ก็สามารถสมัครมาได้เลยค่ะ 2 ช่องทางค่ะ www.youngmea.com นะคะ หรือจะโทรมาได้ที่ 022563218 ค่ะ เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 15 น.ทุกกิจกรรมไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วมาทำความดีด้วยกันนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับ และติดตามข่าวสารของรายการ Young MEA ได้ในเว็บไซต์ www.youngmea.com นะครับ วันนี้เราทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับน้องๆที่มีจิตอาสาและก็พี่ๆนะคะ ที่ได้เข้ามาทำโครงการให้น้อง ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมทำจิตอาสากับการไฟฟ้านครหลวงค่ะ
ภูมิใจค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งของการทำจิตอาสาเพื่อสังคมค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึก ภูมิใจที่ได้มาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังค่ะ
ขอขอบคุณการไฟฟ้านครหลวงมากๆนะคะ ที่ให้เราได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ แล้วก็ได้มาหาประสบการณ์และก็หาเพื่อนใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ